ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ วิชาภาษาอังกฤษชั้นป หนึ่ง โรงเรียนอนุบาลวงสวัสดิ์พัฒนา โดยครูอิ๋วภนิดาวงศ์สวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคน มาพบกับครูอิ๋วในเช้าของวันอังคารที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ในเช้านี้คุณครูจะสอนหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ ให้นักเรียนทุกคนเปิดไปหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเรียนกันเลย นักเรียนทุกคนเปิดหน้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ มาดูคำสั่งกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนดูภาพ อ่านแล้วเขียนคำตอบนะคะ ดูภาพกันก่อนค่ะ มีภาพอะไรบ้าง ภาพพลุนะคะ ภาพขนมเค้ก มีหมวก มีเค้กนะคะ มีของขวัญ อ่า มีหมวก ของขวัญ มีการ์ดด้วยนะคะ เขาบอกว่าอ่านนะคะ แล้วเขียนคำตอบนะคะ เดี๋ยวเราอ่านเสร็จเราก็จะมาเขียนคำตอบตรงนี้กันนะคะ โอเค เราไปอ่านกันเลยค่ะ Happy New Year's อีกครั้งหนึ่งค่ะ Happy New Year's แปลว่าอะไรคะ Happy New Year สุขสันต์วันขึ้นปีใหม่นะคะ สุขสันต์วันขึ้นปีใหม่ อ่านตามคุณครูนะคะ New Year's Day is on January first โอเค มาแปลกันนะคะ New Year's Day แปลว่าวันขึ้นปีใหม่ค่ะ Is on January first first ก็คือหนึ่งนะคะ ตรงกับวันที่หนึ่ง January เดือนอะไรคะนักเรียน มกราคม ใช่แล้วค่ะ วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันที่หนึ่งเดือนมกราคมค่ะ มาดูประโยคที่สองกันค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ New Year's Day is a holiday แปลนะคะ New Year's Day ก็คือวันขึ้นปีใหม่นะคะ Holiday คือวันหยุด วันขึ้นปีใหม่เป็นวันหยุดนะคะ มาดูประโยคต่อไปกันค่ะ There are fireworks at midnight มาแปลกันนะคะ There are แปลว่ามีนะคะ firework firework ก็คือพลุนะคะพลุ at midnight midnight ก็คือเที่ยงคืนนะคะ มีการจุดดอกไม้ไฟหรือว่าพลุตอนเที่ยงคืนนะคะ midnight คือเที่ยงคืน ประโยคต่อไปค่ะ อ่านตามคุณครูนะคะ Mom bakes a New Year cake. มาแปลกันนะคะ Mom คือใครคะนักเรียน Mom คือแม่นะคะ Mom คือแม่ M O M Mom แม่นะคะ Bake หมายถึงอบนะคะ Bake Our New Year cake ก็คือเค้กวันขึ้นปีใหม่นะคะ แม่อบเค้กวันขึ้นปีใหม่นะคะ มาดูประโยคนี้กันค่ะ อ่านตามครูค่ะ The New Year cake is very big. มาแปลกันนะคะ The New Year cake ก็คือเค้กวันปีใหม่นะคะ is very big มันใหญ่มากนะคะ เค้กวันปีใหม่มันใหญ่มากนะคะ อ่านตามครูค่ะ Kathy wears a New Year hat. มาแปลกันนะคะ Kathy สวมนะคะ wear แปลว่าสวม a New Year hat ก็คือสวมหมวกนะคะ หมวกวันปีใหม่นั่นเองนะคะ hat แปลว่าหมวกนะคะ มาดูประโยคต่อไปค่ะ อ่านตามครูนะคะ Jack draw a New Year card. Jack วาดนะคะเอ่อการ์ดวันปีใหม่นะคะ แจ็ควาดการ์ดวันปีใหม่นะคะอ่า card card ก็คือการ์ดนั่นเองนะคะ มาดูประโยคต่อไปค่ะ There is a New Year gift. มี New Year gift ก็คือของขวัญวันปีใหม่นะคะ มีของขวัญวันปีใหม่ gift ก็คือของขวัญนะคะ On the table อยู่บนโต๊ะนะคะ We say พวกเราพูดนะคะ say แปลว่าพูด Happy New Year Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ To everybody แปลนะคะ everybody ก็คือทุกๆคนนะคะ ประโยคสุดท้ายค่ะ We are very happy. We are very happy.
พวกเรานะคะ มีความสุขมากๆเลยนะคะ พอเราอ่านเสร็จใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเขียนคำตอบในช่องว่างนี้นะคะ ภาพแรกเขาถามว่า what is นี่คืออะไร what is นี่คืออะไร is a new year อะไรคะนักเรียน New Year อะไรคะ หมวก New Year hat นะคะ New Year hat ให้นักเรียนเขียน hat ตรงนี้เลยค่ะ H A T hat นะคะ หมวก มาดูคำที่สองนะคะ ประโยคที่สอง What is ก็ถามว่า what is นี่คืออะไร is a new year อะไรคะ ให้นักเรียนหาคำตอบเองนะคะ สองข้อนี้นะคะ หาในเนื้อเรื่องนี้นะคะ มาเติมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ นักเรียนทุกคนเปิดหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบห้าค่ะ มาดูคำสั่งกันนะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วอ่านนะคะ ภาพอะไรคะนักเรียน ภาพเด็กกำลังใส่บาตรใช่ไหมคะ ตักบาตรนะคะ ทำบุญตักบาตร เรามาอ่านประโยคกันนะคะ อ่านตามครูค่ะ We give food to the monk on New Year's Day อ่า มาแปลกันนะคะ We คือพวกเราค่ะ give food to the monk ก็คือการทำบุญตักบาตรนั่นเองนะคะ On New Year's Day ก็คือในวันขึ้นปีใหม่นะคะ มาดูหัวข้อต่อไปกันนะคะ ให้นักเรียนวาดภาพขนมเค้กวันขึ้นปีใหม่ แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ครูมีตัวอย่างนะคะ ของปีก่อนๆนะคะ ให้นักเรียนดู วาดขนมเค้กนะคะ วันขึ้นปีใหม่แล้วระบายสีให้สวยนะคะ อ่า Please write the Please write and read นะคะ ให้นักเรียนเขียนแล้วอ่านนะคะ โปรดเขียนแล้วอ่าน อ่า เขียนตามรอยเส้นประนี้ด้วยนะคะ Happy New Year นะคะ เขียนเสร็จลูกก็อ่านนะคะ Happy New Year นะคะ โอเค มาสรุปงานกันนะคะ ที่นักเรียนจะต้องทำส่งคุณครูในคาบนี้นะคะ ก็คือให้เขียนในช่องนี้นะคะ ช่องด้านล่างนี้นะคะ สามช่อง แล้วก็ให้นักเรียนวาดภาพเค้กวันขึ้นปีใหม่ แล้วก็ระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วก็เขียนตามเส้นประนี้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ